เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความจำเริญความเมตตาความปราณีจากเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน พี่น้องครับกลับมาพบกันในช่วงประตูสู่ความเมตตาทำอย่างไรจะได้รับความเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ต้องขวนขวายเราก็ต้องพยายามพยายามให้ถึงที่สุดจากจนกว่านะชีวิตของเรานั้นจะจากโลกนี้ไปนี่คือผู้ศรัทธาต้องมีความพยายามถึงขนาดนี้แน่นอนครับบทบัญญัติที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาเนี่ยมันไม่เหนือความสามารถที่เรานั้นจะปฏิบัตินะเพราะอัลลอฮ์บอกว่าอะไรเรานั้นจะไม่นะ มอบหมายในสิ่งที่เขานั้นไม่สามารถที่จะกระทำได้ดังนั้นในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาอัลลอฮ์ทรงทราบดีนะครับว่าพระองค์จงนะจะทรงมอบหมายงานที่เรานั้นจะได้กระทำเนี่ยต้องทำแล้วเรามีความสามารถ หนึ่งในคุณลักษณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรักและเมตตา แน่นอนครับ คนที่ยำเกรง เพราะอัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลอฮ์ยุฮิบบุลมุตตะกีน แท้จริงอัลลอฮ์รักบรรดาคนที่สำรวมคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้นะครับเราก็มานั่งถามนะครับว่าความตักวาความยำเกรงหมาย ถึงว่าอะไร นะ หลายคนก็ได้บอกนะครับ ว่าความตักวาความยำเกรงนะเหมือนกับท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกกับพวกเรานะครับว่าความตักวาความนะนั่นก็คือการยำเกรงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ ปฏิบัตินะครับ ตามบทบัญญัติที่พระองค์ได้ทรงประทานมา มีความพอเพียงและมีความพร้อมในการตะเตรียมไว้ซึ่งวันโลกหน้า นี่ก็เรียกว่าความยำเกรง ตามที่ท่านอาลีบินอบีตอลิบนะฮะ ได้บอกไว้ ส่วนอบีดารดารอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าการตักวานั้นก็คือการที่บ่าวคนหนึ่งมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ด้วยการทิ้ง นะทุกสิ่งที่เป็นเรื่องที่เป็นบาป และ นะ สู่การปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ใช้ ละทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช่ นี่แค่ทานตามที่ท่านอบูดารดะได้ บอกไว้นะ ดังนั้นนะ และท่านอาลีก็ได้ ได้บอกพวกเรานะครับ ที่ทำให้เรานั้นได้คิดว่าความตักวาเนี่ยนะ จำเป็นนะที่เรานั้นจะต้องต้องอะไรฮะ ต้องไขว่คว้าต้องค้นหาเหมือนกับอิตตะกุลลอฮ์ฮักกอตุกอที่เราจะเคยได้ยินอันนี้ตลอดเวลาจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตามสิทธิ์ที่นะฮะอยากที่จะเป็นการยำเกรง วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูนและอยากได้ นะฮะเสียชีวิตอย่าได้ตายตราบจนกว่าท่านนะจะเป็นคนที่ นะศรัทธามั่นในอัลลอฮ์ ดังนั้นพี่น้องครับการที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือการที่เรานั้นยึดอยู่บนสายเชือกของอัลลอฮ์ในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกและหลีกห่างนะในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม นี่คือการยำเกรงดังนั้นสภาพของหัวใจนะเป็นสภาพที่สะอาดบริสุทธิ์งดงาม นะ ซึ่งหัวใจที่มีความบริสุทธิ์งดงามจะนำพาเราไปสู่ความความอะไรครับความดีทั้งปวงนี่เขาเรียกว่าความ นะตักวา ถ้าเรามีหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์ความหัวใจที่นะงดงามความดีต่างๆก็จะอยู่นะในตัวของเราดังนั้นพี่น้องครับ สิ่งที่เรานั้นจะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับรู้ดีว่าบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครบ้างที่จะเป็นนะฮะบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักและพึงพอใจเมื่ออัลลอฮฺรักพึงพอใจแล้วอัลลอฮฺจะเมตตาแต่ที่นี้นะครับเราต้องต้องมาดูนะครับว่าเอ๊ะจะมีคุณลักษณะ ที่บ่งชี้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ยำเกรงไหม ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกบางประการไว้นะครับในบางซูเราะห์แต่ บอกซูเราะห์นั่นบอกซูเราะห์นี้บอกบอกซูเราะห์นู้นได้บ้าง ดังนั้นผมอยากจะ บอกกับพี่น้องนะสัก คุณลักษณะหนึ่งนะ ในสามอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อาลอิมรอนอายะห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามว่าคุณลักษณะถึงหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับว่าคุณลักษณะของคนที่ยำเกรงนะนะ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซัรรออิวัดฎอรรอ คุณลักษณะของคนที่ยำเกรงมุตตะกีนนั่นน่ะนะ นั่นก็คือคนที่ เขาบริจาคทั้งในยามที่เขามีความสุข และยามที่เขานั้นมีความทุกข์ก็ตามอัลลอฮ์พี่น้อง นี่คือบทบัญญัติของอัลลอฮ์ ด้วยกับความเที่ยงธรรมของบทบัญญัติ ตอนมีความสุขบริจาคนะเขาเรียกว่ากินกับสติปัญญาหน่อย อัลลอฮ์แต่ถ้าหากว่าคนผู้ศรัทธานะไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะสุขเขาบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์อันนี้คุณลักษณะของคนที่ศรัทธาเพราะบางคนมีอัลฮัมดุลิลละห์เขาดีใจเขาก็บริจาคบางคนไม่มีแต่เขารู้ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ให้อัลลอฮ์เป็นเจ้าของริสกี ดังนั้นเราบริจาคไปเดี๋ยวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเจ้าของริสกีเมื่ออัลลอฮ์พอใจอัลลอฮ์จะประทานให้เรานี่ทั้งทั้งที่เขานั้นตกระกำลำบากแต่เขาใช้ทรัพย์สินกระเบียดกระเสียนยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาท ถามในทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาไม่วายที่จะทำคุณงามความดีด้วยกับทรัพย์สินที่อัลลอฮ์ให้ผ่านมือเขาเลย ดังนั้นพี่น้องครับหลายคนจึงบอกนะครับ ว่าเราเนี่ยใช้ทรัพย์สินให้ถูกทาง และเราสามารถที่จะเข้าสวรรค์ด้วยกับทรัพย์สินที่เรานั้นมีอยู่เนี่ยได้ ซื้อสวรรค์ของอัลลอฮ์ด้วยกับการบริจาคพี่น้อง นะ อัลลอฮ์จึงไม่ได้บอกถึงจำนวนว่าต้องเยอะหรือว่าน้อย แต่อัลลอฮ์ทรงตรัสบอกคนที่บริจาค ทั้งในยามที่เขานั้นมีความสุขในยามที่เขามั่งมีในยามที่เขานั้นสะดวกสบาย เขาก็บริจาคและในยามที่เขาทุกข์ในยามที่เขายากจนในยามที่เขานั้นไม่มีอะไรครับรู้สึกว่าอัตคัดแรนแค้นเขาก็ยัง บริจาค นี่คุณคุณลักษณะที่หนึ่งคุณลักษณะที่สองนะครับของคนที่ยำเกรงวัลกาซิมีนัลฆอย คนที่ระงับความโกรธอัลลอฮ์หายากนะปัจจุบันเนี่ย คนที่ระงับความโกรธ อัลลอฮ์แม้กระทั่งบางทีมองหน้ามองไปนิดนึงเหลียวเขาไปดูออกใครมาอะไรมาหาว่ามองหน้าทำไม อัลลอฮ์ อัลลอฮ์โกรธแล้วแค่มองหน้าแค่นี้โกรธอัลลอฮ์พี่น้อง ดีแล้วแหละที่เขามองหน้าเราน่ะ จะให้ไปมองตรงอื่นได้ยังไงดีแล้วที่เขามองหน้าอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องถ้าเราพี่น้องมองแล้วก็นะพินิจพิเคราะห์และมองลูกโลกให้ดีๆเนี่ยน่าอยู่อีกเยอะเราอย่าทำจิตใจที่แคับแคบแม้กระทั่งคนอื่นมองก็ไม่ได้ นะมองก็ไม่ได้ดังนั้นอยากให้เรานั้นได้รับภาคผลคนที่มองไม่ได้คนที่อะไรนะคนที่ไม่สามารถระงับความโกรธได้บางคนเนี่ย ถูกบอกถูกแนะนำถูกตักเตือนนิดนึงอัลลอฮ์โกรธมาเตือนฉันได้ยังไงฉันเป็นครูบาอาจารย์นะมาเตือนฉันได้ไงฉันเป็นป๋าเองนะมาเตือนฉันยังไงนะฉันอายุเยอะกว่าเธอนะ อัลลอฮ์พี่น้องเนี่ยเนี่ยพอเตือนแล้วรู้สึกโกรธ แต่เราบรรดาซอฮาบะห์นะเรา ผู้คนที่จะเป็นชาวซะลาฟุสซอเลห์เนี่ยเป็นปัจจุชนคนดีรุ่นก่อนๆนะ เขาจะดีใจเมื่อได้รับการนะตักเตือนเมื่อได้รับการแนะนำนะเพราะอะไรจะขอบคุณแต่สิ่งที่เขานั้นมาแนะนำนะเพราะ เป็นยังไงครับ การที่เราแนะนำกันแสดงว่าเรารักกันเพราะผู้ศรัทธากับผู้ศรัทธานั้นเปรียบเป็นกระจกเงาซึ่งกันและกันเราอย่าโกรธครับพี่น้องนะไม่โกรธ เตือนกันไม่โกรธวัลกาซิมีนัลฆอยเพราะทุกคนอาจจะไม่ไม่ไม่อะไรฮะไม่ทำให้เรามีความสุขในทุกๆเรื่องดังนั้นเราต้องมีความโกรธความโกรธมีทุกคนแหละพี่น้อง แต่ให้เราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวัลกาซิมีนัลฆอยอัลลอฮฺไม่ได้บอกว่าให้เราไม่ให้โกรธนะ แต่ให้เรารู้แล้วว่าคุณน่ะโกรธแต่ให้ระงับ รู้ว่าคุณโกรธแต่ให้ระงับ และการการระงับความโกรธนั่นก็คือวินาทีแรกที่เกิดเรื่อง วินาทีไม่ใช่ปล่อยไปสามหมัดหรือว่าเขาไปแล้วเป็นหนึ่งชุดสองชุดสามชุดแล้วบอกว่าฉันโกรธแล้วนะเนี่ยเออฉันระงับความโกรธถ้าฉันไม่ระงับโกรธนะนะเองโดนหลายชุด อย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าอะไรครับไม่เรียกว่าคนระงับความโกรธ คนระงับความโกรธนั่นก็คือวินาทีแรกเขานั้นไม่อะไรครับระงับความโกรธจากการที่จะพูดจาไม่ดีหรือว่าระงับความโกรธที่จะแสดงกิริยามารยาทที่ไม่สวยงามด้วยกับคำพูดกิริยามารยาทต่างๆประการที่สามวะลอาฟีนะอานินนาสไม่โกรธแล้วเนี่ยแถมอะไรอีก นะ แถมอภัยให้กับผู้คน แถมอภัยให้กับผู้คนอัลลอฮ์ท่านนบีจึงบอกนะครับว่า คนไลชะชะดีดุบิสุเราะห์ ไม่ใช่คนที่เข้มแข็ง นะสำหรับคนที่นะ ต่อยคนนู้นล้มคนนี้นะฮะ ลงไปได้อินนามัชชะดีดุลลซียัมลิกุนัฟซะฮูอินดัลฆอฎบคนที่ประเสริฐสุดคนที่ดีสุดคนที่นะแจ๋วสุดนะ คนที่เก่งสุดนั่นก็คือ คนที่สามารถควบคุมตนเองได้ในยามที่เขาโกรธนะ ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อเราโกรธไม่เป็นไรอภัยให้กับเขา อภัยอัลลอฮ์ไม่เป็นไรไม่ได้บ้างไม่เป็นไรนะ นะฉันอภัยให้ เพราะอะไรครับ เพราะเราเนี่ยยังต้องการการอภัยจากผู้อื่นไหม อ้าวทุกคนบอกฉันยังการอภัยจากผู้อื่นฉันยังต้องการการอภัยจากอัลลอฮ์ไหมอ้าวฉันต้องการความอภัยจากอัลลอฮ์อ้าวทำไมล่ะเราเวลาคนอื่นเขาพังเขาพลาดทำไมล่ะเราไม่อภัยให้กับเขา เราใจจืดใจดำใจแคบเหลือเกินไม่ได้ ให้อภัยกับเขานี่แหละเป็นคุณลักษณะของคนที่เราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ อ้าวคุณลักษณะต่อมานะไม่โกรธแล้วให้อภัยแล้ว วัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีนแท้แล้วอัลลอฮ์ ให้ให้เราเป็นคนดีด้วย ให้เราอยู่บนมั่นอยู่บนความดีการทำดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละเป็นบุคคลที่อะไรครับ เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์พึงพอใจ การปฏิบัติตัวให้อยู่ในแนวทางที่อัลลอฮ์รักในอัลลอฮ์นั้นเมตตาเนี่ยนี่แหละเราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ต้องควบคุมให้ได้ ตัวของเรานะพี่น้องเราต้องควบคุมพยายามควบคุมชีวิตของทุกคนอาจจะมีเฉมีไฉไปแถลบไปทางนู้นแถลบไปทางนี้แต่พยายามที่จะให้ต้องให้ได้ ให้กลับมาอยู่ในเส้นทางที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้นะสิ่งที่ท่านรอซูลได้บอกว่าฮาซาซิรอตีมุสตะกีมันฟัตตะบิอู นี่คือแนวทางนะครับของฉันพวกท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตาม นะให้อยู่บนในทางที่เที่ยงตรงไว้ นะ แล้วอีกประการหนึ่งนะครับวัลลซีนะอิซาฟะอะลูฟาฮิชะตันเอาซะละมูอันฟุซะฮุมซะกะรุลลอฮ์ ใครก็ตามที่ประพฤติปฏิบัติในความชั่วช้าหรือสะอะไรนะ ประพฤติผิดสร้างความอาธรรมต่อตัวเองซะกะรุลลอฮ์ เขานึกถึงอัลลอฮ์ คนที่นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเมื่อตัวเองทำผิด เมื่อตัวเองนะพลาดพลั้งยังนึกถึง ยังนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลลาห์นี่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาฉันนะ นะไม่ให้ฉันได้อะไรนะ หลงอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้อัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ คนน่ะผิดคนน่ะพลาดได้ แต่เมื่อรู้ว่าผิดเนื้อรู้ว่าพลาดแล้วให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ พอรำลึกถึงอัลลอฮ์ทำยังไงอีกอีกคุณลักษณะหนึ่งที่จะเป็นคนดีของอัลลอฮ์เป็นคุณลักษณะคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์วัสตัฆฟารูลิซุนูบิฮิมรู้อัลลอฮ์ทราบดีว่ามนุษย์ต้องมีความผิดความพลาดแต่ไอความผิดความพลาดนะเราขอลุกโทษจากอัลลอฮ์เราเคยขอเป็นคนที่ขอการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหม นะ การขออภัยโทษ เหมือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะได้เคยร้องขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ที่เราเรียกว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ วันหนึ่งนะฮะ มากกว่าเจ็ดสิบครั้ง อัลลอฮ์พี่น้อง เราขอนะการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันบ้างไหม นะ วะมัยยักฟิรุซซุนูวะมัยยักฟิรุซซุนูบะอิลลัลลอฮ์เรากลับคืนสู่อัลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าไม่มีใครที่จะให้อภัยพวกท่านทั้งหลายได้ยกเว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคุณลักษณะหนึ่งที่เราจะต้องไม่มีนะฮะ จะเป็นการบ่งชี้ว่าเราเป็นคนที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ก็คือวะลัมยุซิรรูอาลามาฟะอะลูวะฮุมยะละมูน อย่าดันทุรังแหมแปลภาษาแบบเข้าใจกันง่ายเลยนะอย่าดันทุรังเมื่อรู้ว่าทำผิดแล้ว ทั้งๆที่เจ้าก็รู้ดีว่าอันนั้นมันเป็นผิด อย่าดันทุรังอย่าฝืน อย่าฝืนในสิ่งที่เราทำผิดแล้วเอาผิดก็รู้ว่าผิดเอาเลิกลดละนะให้หมดซะเพื่อที่เรานั้น จะได้เป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอใจ เพราะบุคคลที่ทำตัวแบบนี้มีคุณลักษณะแบบนี้อัลลอฮฺบอกว่าอุลาอิกะญะซาอูฮุมมัฆฟิเราะตะมัฆฟิเราะตุมมิรร็อบบิฮิมอัลลอฮฺบุคคลที่มีคุณลักษณะแบบนี้เป็นคนที่ตักวาต่ออัลลอฮฺจะได้การได้รับอะไรครับการตอบแทนให้กับเขา นั่นก็คือการได้รับมัฆฟิเราะห์จากอัลลอฮ์ การได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะญันนาตและบรรดาสวนสวรรค์เขาจะได้รับสวนสวรรค์ต่างๆนะตาจรีมินตะฮติยันฮาร์นะ สวนสวรรค์ที่อัลลอฮ์ได้ให้นะได้ให้อะไรครับได้ให้แม่น้ำลำธารต่างๆหลายสายไหลผ่านอยู่ในนั้นคอลิดีนาฟีฮาบุคคลที่มีคุณลักษณะข้างต้นที่แสดงถึงความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้นจะอยู่ในนั้นทั่วกาลนานวะนิอมะอัจรุลอามิลีนและนี่แหละนะมันเป็นรางวัลของคนประพฤติปฏิบัติตามคุณลักษณะของคนที่ยำเกรง ดังนั้นพี่น้องครับ คุณลักษณะต่างๆเหล่านี้เป็นคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์หนึ่งบริจาคทั้งในยามดีและในยามนะขาดสนสอง นะครับนะระงับความโกรธสามอภัยให้แก่ผู้คนสี่นะครับคงมั่นอยู่กับคุณงามความดี ห้านะฮะเมื่อเราทำผิดทำชั่วให้นึกถึงอัลลอฮ์ หกนะครับให้ขอการนะอภัยโทษจากอัลลอฮ์ให้บ่อยๆในยามที่เราผิด นะในยามที่เราผิด ประการที่เจ็ดเราอย่าฝืนทำทั้งๆที่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิด เจ็ดประการอัลลอฮ์คุณลักษณะที่สวยงามที่บ่งชี้ถึงคนตักวาต่ออัลลอฮ์ดังนั้นขอฝากเจ็ดประการนี้ว่าในใจของพวกท่านให้เป็นคนที่ตักวาต่ออัลลอฮ์การตักวาต่ออัลลอฮ์นี้จะนำพาเราสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ประตูสู่ความเมตตาต้องจากลากับท่านพี่น้องว่าเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เราจะเป็น ดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา